ซื้อคอนโดเป็นของตัวเองแล้วจะเป็นคนมีค่ามากขึ้น ใช่ค่ะ มีทั้งค่าผ่อนค่าประกันอัคคีภัยค่าประกันคุ้มครองหนี้ค่าส่วนกลาง ค่าที่จอดรถ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบำรุงรักษาอาคารสารพัดค่ะค่าฉันให้ตายไปเลยดีกว่า หลายๆคนคิดจะซื้อคอนโดเป็นของตัวเอง และไม่ได้วางแผนทางการเงินไว้เป็นอย่างดีผ่านไปไม่ถึงปีบ่นแบบนี้กันทุกคน สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่จะซื้อคอนโดคือ 1 ค่าผ่อนถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าจะผ่อนเท่าไหร่ให้คิดง่ายๆเลยราคาคอนโด 1 ล้านบาท เราจะผ่อนกันประมาณ 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าอยากซื้อคอนโด 2 ล้านบาทก็ต้องผ่อนเดือนละ 10,000 บาท และก็จะมีค่าส่วนกลางตีเลขกลมๆก็อีก 1,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเอาไปเลย1,100สิริรวมถ้าอยากจะซื้อคอนโด 2 ล้านบาทก็มีเตรียมเงินไว้เลยเดือนละ 12,000 บาท อีตอนอยากได้ก็สู้ก็ผ่อนไหว และต่อไปในอนาคตกูจะผ่อนไหวหรือเปล่า ไม่ต้องมาเอะมาอาถ้าไม่อยากคาใจมาเริ่มทดลองผ่อนกันตั้งแต่วันนี้ มีหลายวิธีให้เราลองทำดู 1 ไปเปิดบัญชีปลอดภาษีฝากเท่ากันทุกเดือนตามที่เราจะผ่อน 2 ไปเปิดบัญชีออมทองหักไปเลยจ้ะเดือนละเท่ากัน หรือ3ซื้อฉลากออมสินไปเลยเธอลุ้นรางวัลได้อีกทุกเดือนทุกเดือน ลองทดลองผ่อนไปแบบนี้ 1 ปี ถ้าทำได้สบายๆทุกเดือนก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของคอนโดได้แล้ว และยังมีเงินเก็บเอาไว้เป็นเงินดาวน์หรือว่าจะเอาไว้เป็นเงินสำรองผ่อน ก็ย้ายมาอยู่คอนโดใช้ชีวิตติดแกรมกับส่วนกลางเลิศๆของคอนโดได้เลยจ้ะ